โหลแม่เฮ็ดอิหยัง มีเรื่องปรึกษาไหม ตอนนี้มีเงินอยู่ก้อนหนึ่งอ่ะ200,000ผมต้องเฮ็ดอิหยังก่อนวะ
ไปซื้อทองไว้ติทองกำลังขึ้น
แล้วเงินที่เหลือเดี๋ยวบัดเหลือหลายได้เงินมา
โอ้ยบักห่ามึงเอ้ย
เอา
ขี้คุยมีเงินเป็นแสน
สวัสดีครับพี่น้องอยู่กับผมบังสั้น มื้อนี้เฮาสิมาโทรถามแม่ ว่าถ้าเกิดเฮามีเงินอยู่200,000ไป ตอนนี้เฮาสิเฮ็ดอิหยัง และแม่สิให้ปรึกษาว่าหยังสิคำปรึกษาว่าหยังมางั้นสิโทรเลย มาถามเบิ่ง ว่าแม่เฮาสิแนะนำว่าเฮ็ดหยังเฮ็ดหยัง อันนี้พี่น้อง บ่ทันรับบ่ทันรับ
ฮัลโหล
โหลแม่
เออ
เฮ็ดอิหยัง
บ่ได้เฮ็ดหยัง
มีเรื่องปรึกษาไหม
ปรึกษาอิหยังว่ามา
ตอนนี้มีเงิน อยู่ก้อนหนึ่งอ่ะ200,000ผมต้องเฮ็ดอิหยังก่อนวะ เอาไปเฮ็ดอิหยังอ่ะ มีคำแนะนำบ่
ไปซื้อทองไว้ติทองกำลังขึ้น
ซื้อทองมันก็
เป็นราคาเออไปซื้อทองไว้เวลาทองมันขึ้นเราก็เอาไปขายมันก็สิได้กำไร
Wow.
ซื้อทองแล้วเงินที่เหลือเดี๋ยวบัดเหลือหลายได้เงินมา
อ๋อก็ซื้อทองไว้ซื้ออิหยังที่มัน สิขายได้เป็นราคาก็มีแต่ทองหั้นล่ะซื้อทองไว้มีจักบาทก็ไปซื้อไว้โลด
บ่ ซื้อไว้เป็นทองแท่งเนาะ
เออซื้อทองแท่งไว้มันจั่งบ่ขาดทุน
อืม
เวลาเราขายมันก็สิได้ราคา ยามทองขึ้นเราก็ไปขาย
เออ แม่นแม่นเดี๋ยวไปซื้อทองไว้
เออ
แล้วไอ้ มีจัก500ว่าตอนนี้
โอ้ยบักห่ามึงเอ้ยไอ้
เอามายืมก่อนแหน่ 500
ปานนี่ขี้คุยมีเงินเป็นแสน
เออสมมุติ
ว้าย
เออเอามายืมก่อน500โอนมาเด้อบัญชีเดิม
โอ้ยเนาะตลอด
เออสมมุติไว้ซื่อหาเกิดมีมื้อใดมื้อหนึ่ง
โอ้ย กูละหลงดีใจอยู่
เออ
ว่าแม่นมีเงินอีหลี
เอาแค่นี้ละโอนมาบัญชีเดิม
เออส่งเลขบัญชีมา
โอเคโอเคครับ ทำค่าไปซื้อโอเค
เค เนาะ
เนี่ยเป็นจังไดพี่น้อง คำแนะนำก็คือไปซื้อทอง แล้วก็ขอเงินแม่ ตามนั่นแหละบ่มีหยังคลิปนี้ซื่อๆจังไรคัก